จะมาสอนโหลด Douyin หรือว่า TikTok จีนกันนะคะ คลิปก่อนได้บอกไว้นะคะ ตอนนี้เราสอนสมัคร TikTok จีนเนาะ เราว่าจะมาสอนกันดีกว่า วิธีการทำคือง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน วิธีการทำให้เรานะคะ เข้าไปที่ Google นะคะ และให้พิมพ์ว่า Douyin นะคะ เข้าไป แล้วก็กดไปที่เว็บแรกได้เลยนะคะ ตรงนี้ ได้เน้นกดเข้าไป กดเข้าไป กดโกม อุ้ย กดโคมค่ะ กดโกมมาซัน และให้ทุกคนกดสีขาวเขียว ถุย สีขาวๆนี้นะคะทุกคน นี่ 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 วงกลมให้ดูแล้วไม่เห็นก็ตาบอดแล้วแหละ กดเข้าไป กดเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเขาลงทุกคน นั่นไง ให้ทุกคน ให้เรานะคะ เข้ามาที่สีขาวๆนี้นะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย อ่ะ แล้วก็จะกดมาตัว เรียบร้อยค่ะทุกคน นี่นะ Douyin แล้วก็สามารถดาวน์โหลด Douyin แล้วก็เล่นได้เลยนะคะ ตามใจชอบนะคะ ที่ไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เรามันครึ่งกลางๆยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ใครไม่ติดตามก็ติดตามกันด้วยนะคะทุกคน มีผู้ติดตามหนึ่งคนเองอะ น่าเกลียดนะกดตัวหาบัตร บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายดิ เอ้า มันกดไม่